สวัสดีครับพบกับผมพัตโตนะครับวันนี้เรามาอยู่กันกับเกมสองหางออนไลน์นะครับ โอเค หลังจากที่ผมไม่ได้เล่นมานานมันก็มี patch ใหม่นะฮะ อะไรเนี่ย map special ฮะ เราขุนพลปีศาจได้ติดตามเหล่าฮีโร่ขึ้นมาผ่านทางประตูมิติ ของด็อกเตอร์เซปป้า ใครก็ได้จัดการพวกมันทีปกป้องเมืองแสงจากคนคนปีศาจให้ได้ โอเค ตอนนี้ผมก็มารอ standby นะฮะไม้สักครั้งนึงนะฮะเหลือสิบนาทีเองอะ ตอนนี้รอสมาชิกเหมือนจะมีคนหนึ่งที่คอมไม่ดีว่าเน็ตไม่ดีก็ไม่รู้ โอเคเมื่อกี้เกิดอาการจอขาวนะครับเต็งเลยเหลือเวลาอีกห้านาทีเลย เดินมาบูดแล้วกัน โอเคคุยดีกว่า หวังว่าคงไม่ขาวอีกนะเฮ้อเฮ้อเฮ้อได้ลงมาเนี่ยวันเนี้ย ผ่านอยู่แล้วแหละ อืม เลยอย่าขาวอีกรอบ เออ นี่ดิ อะไรวะ ฮ่าฮ่าฮ่าเหลือผู้กล้าตัดทางให้พูดเจ้าพูดถึง ดูมันนุ่มนิ่มน่ากินชะมัดเลย หลังเจ้าคนนี้มีพิษสงพอตัวเลยล่ะ ฮิฮิฮิ เพราะว่าพวกเจ้ามันไม่เอาไหนซะมากกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า อะไร จิ้ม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  อะไรมึงเนี่ย เฮ้ยกระตุกกระตุก อะไรเนี่ย เอ้า ไม่ทันอะไรก็ตายละ ไอตัวใหญ่ๆอ่ะ ล้างเลยสิ นี่ล้มง่าย นี่แหละ เอโอไว้ เฮ้ย หายหาย เตียงนู้นแล้ว ตาย โอเค ตายแล้ว เหลือตัวเดียว ที่กาตายแล้วหนึ่ง ไอ้นี่มันต่อก้อนได้ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
โอ้ย อะไรเนี่ย แข็งเลย เพราะว่าเขาหันหน้าคนละทางกับมันแล้วนะกูกอก้อนขั้นห้า ไม่เป็นไรดูนี่ใส่เลือดเด้งก็ดี นี่ คนตายนะ ตายซะเถอะนี่เลย ไม่เห็นเท่าไหร่เลย เว้ยพวกมันร้ายใช้เล่นเลยแฮะ ไม่น่าเชื่อว่าขุนพล สาม เอ็ม จะแพ้ อะไรคือ สาม เอ็ม สามล้านเหรอ เฮ้ยได้อะไรไม่รู้
ไม่ได้อะไรเลย
ไงก็แรนดอมแบ่งๆกันไป ให้ยาอะไรฮิวหมูมา อ่ะคุยต่อดีกว่าไม่หมดเวลาใช่ไหมเนี่ย ลูกแก้วของปีศาจช่วยเติม เอช พี ให้คนชั่วขณะหนึ่งลาซันอะไรคือลาอ๋อไอตัวนั้นเหรอ ปักหรือเปล่าเลือดน้อยจัง เลือดเท่าไหร่นะขอดูเลือดหน่อยให้เป็นขวัญตา
ยังไม่เห็นตะกง skill อะไรของมันเลย
ดูมันโหดมากเลยนะเรียกว่าหกหกเนี่ย นะเลือดเท่าไหร่จริง น่าจะจิ้มจิ้มนั่นแหละ หก
ปักษาสวรรค์
ตกเหรียญ Demon เนี่ยเลือดหกจริงด้วยอ่ะ
พรแห่งแสง คิว เฟโฟ สอนแสงพันธนาการ คิว
ทองต่อเลยนะครับ ใส่รองเท้า เอส
พรแห่งแสง
พีกัน
ดูนะคะ ละอองสีเฟื่องฟู
ยาไม่ทันเลย
อ
ตายแล้วหนึ่งไม่ได้ อี พี ฮะ ไม่ต้องกดอาหารก็ได้สบาย
พรแห่งแสง
กดแค่เลือดให้เยอะเยอะแล้วกัน
ละอองแสงเฟื่องฟู
นี่เนี่ย โอ้ย
พรแห่งแสง
จิ้ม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 
โอเฟื่องฟู คิว
เท่าเดิมไง
พรแห่งแสง ฉัน
อ๋อตายละ
โอ้ลงมาตายด้วย
เฮ้ยเลือดหกจริงๆเหรอ บั๊กหรือเปล่าอ่ะ หรือว่ามันเอาใส่มาเป็นมุก <laughs> มันจะเก่งสักแค่ไหนกันแตะว้าตายอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยเลือดอาจจะเพิ่มขึ้น วันหรือเปล่า
ได้อันนี้อีกละ
เขาไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อ
ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
เนี่ย กลับคิวกันแล้วนี่เราเก็บสุดท้ายสิ
ไม่ได้เลย
อ้าวได้ได้ชุบหมู
ทำไมเขาไม่ได้เลยเขาเป็นแกะนะ
โอเค คลิปนี้ โอเคฮะ จบแล้วทีหมดเวลาแล้วด้วยก็มาพูดกันดีกว่า ดันไอแมปใหม่ก็เป็นการเอาบอสสามตัวมายำกันแต่ไอบอสตัวใหญ่ๆผมไม่แน่ใจว่ามันบั๊กหรือเปล่าเพราะที่เลือดมีหกจริงๆด้วย มันไม่น่าจะใช่นะบอสเลือดหก ไม่รู้แหละแต่ว่าเลือดเป็นหกแล้วกัน อ่ะ โอเคไอกิจกรรมนี้จะมาทุกๆกี่โมงนะลืมไปละ ทุกๆทุกๆห้าโมง หนึ่งทุ่ม สามทุ่มแล้วก็ห้าทุ่มนะครับ เฉพาะวันที่สิบแปดถึงสามสิบเดือนมิถุนายนเท่านั้นนะครับ โอเคใครที่ไม่ได้มาก็รีบๆมาซะเถอะ มาเก็บปั๊มของกัน ส่วนอะไรไหนก็ไหนนะจะรีวิวเครื่องประดับเลยกันคนโกงมากเลยไอเหรียญดันที่เราเล่นเล่นผ่าน ก่อนหน้านี้เรามาแลกอันนี้ผมก็ใส่ถุงมือ Yellow Devil Hand นะครับก็ถุงมือปีศาจสีเหลือง ก็จะช่วย Return เอช พี สิบห้าวิละสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ ฟังไม่ผิดหรอครับ สิบห้าวิละสองร้อยเจ็ดสิบถ้าเป็น เอ็ม พี ก็จะเป็น Re เอ็ม พี ห้าวิเจ็ดสิบซึ่งมันเป็นอะไรที่โกงมากๆนะฮะ ลองคิดดูสิว่าวานสายพุ่งตั้งป้อมอยู่อย่างเงี้ย เลือดกระจาย เอ็ม พี ไม่มีหมดนะแล้วก็รองเท้า จะรี เอส พี สามทุกๆสิบสามวิมันบอก เอ วี สิบสาม ก็คือ เอส พี จะเด้งทุกๆสิบสามวินั่นเองสายไฟก็เดินช้าลงมาหน่อยอะแต่ว่า เอส พี เด้งรัวๆไม่มีหมดเหมือนกันโอ้โหหายว่าโกงนะเนี่ย หมอตัวสาย ที่มันไม่ค่อยเดินอ่ะเช่นไบซันกับวานเนี่ยโอ้โหโคตรเหมาะเลยว่า โอเคสำหรับเครื่องประดับพวกนี้ใครอยากได้ก็ไปแลกนะครับเปิดที่ ของแรกก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะลองไปดูที่ จี พี ที เปโดดูแล้วกัน โอเคครับคลิปนี้ผมว่ารีวิวมาพอสมควรละลงมาพอสมควรละ ไม่ยากอย่างที่คิดนะฮะถ้าเกิดทีมครบ ปีกิ้งก่าฮานุกงไวๆฮะ เราไม่มีนี่ให้นายหอบอยู่ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เฮ้ย
ไปละ